ปารีณาพร้อมเพื่อนสสใส่เสื้อประวิตรแบกถุงยังชีพช่วยชาวบ้านน้ำท่วม นางสาวไพรินทร์เทียนสุวรรณ สสสมุทรปราการเขต 7 และในฐานะรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐ นายสัณหพจน์ สุขศรีเมือง สสนครราชสีมาเขต 2 พร้อมด้วยนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีเขต 3 และนางทัศนาพร เกตเมธีการุณ สสนครราชสีมาเขต 8 ลงพื้นที่ให้กำลังใจเยี่ยมเยียนประชาชน ที่อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลัน จากพายุซินลากู โดยสสพรรคพลังประชารัฐทั้ง 4 คน ได้ลงพื้นที่จุดแรกเพื่อมอบถุงยังชีพให้กับประชาชน ที่วัดศรีสว่างวารี ตำบลน้ำสวย อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ท่ามกลางประชาชนมารอต้อนรับ และรอรับถุงยังชีพ ซึ่งทางพรรคพลังประชารัฐมีความตั้งใจแบ่งเบาภาระด้วยการมอบถุงยังชีพ ข้าวสารและอาหารแห้ง ให้กับประชาชนผู้ที่ประสบภัยในพื้นที่ จากนั้นได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ และพูดคุยกับประชาชนตามบ้านเรือน ที่บ้านสูบ หมู่ที่ 1 ตำบลน้ำสวย อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ซึ่งมีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ พร้อมดูสภาพบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมฉับพลัน นอกจากนี้ สสทั้ง 4 คนได้ตำส้มตำกับชาวบ้านในพื้นที่ และได้นำส้มตำมารับประทานบนรถ ระหว่างการเดินทางลงพื้นที่ครั้งนี้ด้วย ด้านนางสาวปารีณากล่าวว่า ตามที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ มีดำริให้สสลงพื้นที่ ช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากน้ำท่วมฉับพลัน ซึ่งทางพรรคพลังประชารัฐได้ส่งตัวแทนโดยมีรองโฆษกพรรค2คน และสส2คน ในการนำสิ่งของไปมอบให้กับผู้ประสบภัย ที่อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับประชาชนจังหวัดเลย